ยำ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 โอเค้กอร่อยมากเลยนะเนี่ยยำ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 เอาละพวกเรา เอาละนะ เอาละ เอาละนะ เออ นี่แหละ ยา เออ ยา เอาละเอ้ยไอ้พวกนี้เราต้องฆ่าทิ้ง เอ๊ะ เสียงอะไรนะครับอ้าย อ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่เลย เออ เอ้ย แกทำอะไรเนี่ย เอาละอย่า อ่าช่วยด้วย คุณช่วยด้วยครับเสียงอะไรอ้า เอาล่ะ เอาละนะ ปืนของฉัน มันตายแน่ล่ะ ตอนนี้ อ้า นี่แหละ อ้า เออ เออ มันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันจะโดนจับตัวไปไถ่ตังค์หรือเปล่าเนี่ย ไอ้หยุดพูดบ้างแกน่ะ ไม่ยอมให้เราจับตัวไปซะดีๆ ฮ่าฮ่า ไม่ยาย นี่แน่โอ้ย ใครอะ อ้า เออ โอ้ย เอาละนะ เออ ไปจับตัวมันได้ละ ฮึแปลกนะ ทำไมเรายังหาตัวไม่เจอ หลักฐานมีแค่นี้นิดเดียวเอง หารอยนิ้วมือก็ไม่เจอ มันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย คงเป็นเรื่องระหว่างแก๊งอีกแล้วใช่ปะ ใช่ไหมไอ้จอร์จ ก็น่าจะใช่นะครับ แล้วจ่าคิดว่ามันใช่ไหมครับ ก็น่าจะใช่มั้ง ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ดูศพดีสิ เหมือนจะโดนยิงแล้วก็โดน เอาไม้ เขาเรียกว่าอะไร pickaxe เสียบ นายคิดยังไง น่าจะเป็นคดีฆาตกรรมและการต่อสู้ระหว่างแก๊งนะครับ แล้วคนนี้ก็โดนลูกหลง เอ้ย ไอ้พวกบอเลสเงียบปากไปซะ